โควิดระบาดกระทบโคราชหนัก การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ทุกสาขาอาชีพต้องปิดกิจการชั่วคราว ประชาชนตกงานเป็นจำนวนมาก การใช้ชีวิตวิถีใหม่เกิดขึ้นทันที ซึ่งนครราชสีมาพบผู้ป่วยรอบแรกจำนวน สิบเก้า ราย แม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายมากขึ้น แต่ทุกคนยังต้องคุมเข้มมาตรการทางสาธารณสุข งานคอนเสิร์ตใหญ่อย่าง Big Mountain ก็ถูกยกเลิกกลางคัน เพราะการหย่อนในมาตรการดูแลและควบคุมผู้มาร่วมงาน นำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีกับผู้จัดงาน ทำให้เกิดเป็นบรรทัดฐานการจัดงานในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ที่จะต้องมีมาตรการชัดเจนในการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น เหตุกราดยิงโคราช เหตุการณ์สะเทือนขวัญชาวโคราชและชาวไทยทั้งประเทศ เมื่อจ่าคลั่งหรือจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมยา ก่อเหตุยิงผู้บังคับบัญชาและแม่ยายเสียชีวิต ก่อนปล้นปืนในค่ายทหาร และก่อเหตุยิงประชาชนเสียชีวิตหลายจุด ทั้งในค่ายทหาร วัดป่าสัทธารวม และเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราช จับคนในห้างเป็นตัวประกัน และถ่ายทอดสดตัวเอง ขณะก่อเหตุผ่านเฟซบุ๊ก สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมในวันถัดมา ใช้เวลานานกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมง ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม สามสิบเอ็ด ราย บาดเจ็บ ห้าสิบเจ็ด ราย โดยนายอุทัยขันอาสาเสียชีวิตเป็นรายที่ สามสิบเอ็ด ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดของชาวโคราช คาดสาเหตุเกิดจากความเครียด เพราะถูกเอาเปรียบจากผู้บังคับบัญชา จนนำมาสู่การรื้อระบบสวัสดิการของกองทัพ น้ำท่วมใหญ่เมืองโคราชในรอบ สิบ ปี นครราชสีมามีพื้นที่ประสบอุทกภัย สิบเอ็ด อำเภอ ห้าสิบหก ตำบล หนึ่ง เทศบาลนคร หนึ่ง เทศบาลเมือง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้าน สิบสาม ชุมชน หนักที่สุดคืออำเภอปากช่องและอำเภอปักธงชัย มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมจำนวน สามพันเก้าร้อยสอง หลังคาเรือน ถนนเสียหาย สี่สิบ สาย สะพาน สิบสี่ แห่ง วัด สิบสอง แห่ง รีสอร์ท สี่ แห่ง ฝายทดน้ำ สิบห้า แห่ง คอกสัตว์ สิบ แห่ง ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า สองหมื่นสองพัน ครัวเรือน รวมมากกว่า สี่หมื่นเก้าพัน คน พื้นที่เกษตรเสียหายกว่า ห้าหมื่นสองพัน ไร่ คิดเป็นมูลค่าความเสียหายมหาศาล
เลื่อนเปิดมอเตอร์เวย์สายหกบางปะอินโคราช โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เส้นทางบางปะอินนครราชสีมา แบ่งการก่อสร้างออกเป็น สี่สิบ ตอน และมี สิบเจ็ด ตอนที่มีปัญหาในเรื่องของการออกแบบไปแล้ว ต้องมาปรับแบบก่อสร้างใหม่ ซึ่งกรมทางหลวงได้มีการเสนอต่อที่ประชุมเพื่อหาข้อยุติในการแก้ไขรวม สิบ ตอน ขณะนี้ได้ข้อสรุปปัญหาและแนวทางการแก้ไขเพียง เจ็ด ตอน ประกอบไปด้วยตอนที่ สิบสี่ ตอนที่ สิบเจ็ด ตอนที่ สามสิบสี่ ตอนที่ ห้า ตอนที่ หก ตอนที่ สิบแปด และตอนที่ สิบเก้า การปรับแบบก่อสร้างจำนวน เจ็ด ตอน รูปแบบที่มีการแก้ไขแบบ มีความจำเป็นเหมาะสม เป็นไปตามหลักวิศวกรรม และทางกายภาพตามหน้างานจริง แม้ว่างบประมาณจะเพิ่มขึ้น เช่น พื้นที่ผ่านเรือนจำคลองไผ่ ที่ต้องสร้างกำแพงครอบเส้นทาง เพิ่มอุปกรณ์ติดตั้งลดเสียงลง ซึ่งส่วนนี้คาดว่าอาจจะมีการเปิดประมูลใหม่ล่าสุดกรมทางหลวงจะเปิดให้ใช้งานบางส่วนชั่วคราวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ คือช่วงลำตะคอง ตอนก่อสร้างที่ ยี่สิบสี่ ถึงตอนก่อสร้างที่ สามสิบเจ็ด ทั้งนี้ตามแผนคาดว่าจะมีการเปิดทดลองใช้งานตลอดเส้นทางได้ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเปิดใช้บริการได้จริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ม้าตายเกลื่อนจากโรคอุบัติใหม่เมื่อปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดโรคกาฬโรคแอฟริกาในม้าสายพันธุ์ซีโร่ไทป์หนึ่ง โรคอุบัติใหม่พบครั้งแรกในประเทศไทย ม้าป่วยในพื้นที่ตำบลปากช่อง ตำบลขนมพระ ตำบลหมูสี ตำบลโป่งตาลอง ตำบลหนองน้ำแดง และตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นที่ตั้งของฟาร์มม้าแข่ง สี่สิบเจ็ด แห่ง ทำให้มีม้าแข่งชื่อดังในอดีตและปัจจุบันและลูกม้ารวมถึงม้าประเภทอื่นๆ ป่วยด้วยอาการไข้สูง ขอบตาบวมแดง หน้าตาบวม หายใจติดขัดเสียงดัง เกร็งและตายในเวลา ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง รวมม้าตายจากโรคอุบัติใหม่นี้สะสมมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ ตัว มูลค่าความเสียหายหลายสิบล้านบาทหมิ่นย่าโมแจ้งจับเรนนี่ จากกรณีที่รายการช่องส่องผี บุกมาถ่ายรายการที่วัดสาลาลอย และนำเสนอข้อมูลบิดเบือน และดูหมิ่นย่าโมวีรสตรีของชาวโคราช และชาวไทย เหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวโคราชเป็นอย่างมาก หลายภาคส่วนออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ดำเนินรายการช่องส่องผี จนนำมาสู่การจัดพิธีขอขมาย่าโมเกิดขึ้น
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุ่มงบประมาณกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทในการดำเนินการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา เฟสแรกก่อสร้างเสร็จแล้ว เฟสที่ สอง สาม เหลืองานลากสายใต้ดินบนถนนโพกลางถนนสุรนารีทางเทศบาลนครนครราชสีมากำลังดำเนินการประกาศจัดซื้อจัดจ้างหาผู้รับเหมาก่อสร้างผิวถนนใหม่ส่วนเฟสที่ สี่ ห้า หก ปัจจุบันเหลือการก่อสร้างเพียงถนนชัยนรงค์และถนนพลแสนเหลือการลากสายใต้ดินซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการดังกล่าวสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่สัญจรในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเป็นอย่างมากทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งมีผู้บาดเจ็บหลายรายล่าสุดจังหวัดนครราชสีมาหาทางออกให้ผู้รับเหมาคืนผิวถนนให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุด
โครงการยกระดับรถไฟทางคู่ถูกเลื่อน โครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร แบ่งออกเป็น สาม สัญญา คือสัญญาที่ หนึ่ง ช่วงมาบกระเบาคลองขนานจิต ระยะทาง ห้าสิบแปด กิโลเมตร สัญญาที่ สอง ช่วงคลองขนานจิต ชุมทางถนนจิระ ระยะทาง หกสิบเก้า กิโลเมตร อยู่ระหว่างปรับปรุงแบบก่อสร้าง ในช่วงผ่านเมืองโคราช จะยกระดับระยะทางรวม ห้าจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร ใช้งบประมาณเพิ่มจากเดิม เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท เนื่องจากต้องทุบสะพานสีมาธานีออก และสัญญาที่ สาม งานอุโมงค์ ระยะทาง แปด กิโลเมตร วงเงิน เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ปัจจุบันสัญญา หนึ่ง มีความคืบหน้าร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าสอง ช้ากว่าแผนร้อยละ สองจุดห้าหก และสัญญาที่ สาม มีความก้าวหน้าร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดแปดสอง ล่าช้ากว่าแผนร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามห้า ส่วนสัญญาที่ สอง ช่วงคลองขนานจิตชุมทางถนนจิระ ที่ช้าจะกระทบต่อการเปิดเดินรถ ที่จะเป็นคอขวด และทำให้การเดินรถใช้ความเร็วไม่ได้เต็มที่ โดยการทุบสะพานสีมาธานี คาดว่าจะเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถไฟทางคู่เส้นนี้ คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โคราชเมืองไมซิตี้ เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือ ทีเซป รับรองให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นไมซิตี้จังหวัดที่ หก ของประเทศไทย ต่อจากจังหวัดภูเก็ต จังหวัดขอนแก่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดชลบุรี พัทยา และกรุงเทพมหานคร ถือเป็นการยกระดับเมืองโคราช รองรับการประชุมขนาดใหญ่
ศาลหลักเมือง แลนด์มาร์คใหม่โคราช จังหวัดนครราชสีมาเดินหน้าขอคืนพื้นที่ศาลหลักเมือง โดยใช้รถแบ็คโฮเข้ารื้อถอนอาคารพาณิชย์ขนาด สอง ชั้นครึ่ง จำนวน หก คูหา ซึ่งครบกำหนดสัญญาเช่า สามสิบ ปี ถือเป็นทรัพย์สินของวัดพระนารายณ์ ตั้งอยู่ด้านถนนประจักษ์ โดยก่อนหน้านี้ขอคืนพื้นที่มาแล้วจำนวนหนึ่งคูหา และทำการรื้อถอนแล้ว เพื่อเตรียมจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตามที่กรมศิลปากรได้พิจารณาเห็นชอบ โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะดำเนินการคู่ขนานทั้งโรงหล่อพระนารายณ์และปรับภูมิทัศน์รอบศาลหลักเมือง กำหนดแล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่แห่งนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่เมืองโคราช
โคราชจีโอพาร์คเป็นการประเมิน จีโอพาร์คโลกโดยยูเนสโกคาดว่าจะอยู่ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อจัดตั้งเป็นยูเนสโก Global Geopark แห่งที่ หก ของอาเซียน หรือไม่เกินแห่งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ของโลก จากจำนวนไม่เกิน สี่สิบ ประเทศ ประเทศไทยโดยจังหวัดนครราชสีมาจะได้ชื่อว่า The UNESCO Triple Crown หรือดินแดนแห่งสามมงกุฎของยูเนสโกซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แห่งของโลก ต่อจากประเทศอิตาลี จีน และเกาหลีใต้ เพราะประเทศไทยมีโปรแกรมอนุรักษ์ของยูเนสโกครบทั้งสามโปรแกรมในพื้นที่จังหวัดเดียว เหมือนที่เกาะเซจู ประเทศเกาหลีใต้ เนื่องจากโคราชมีมรดกโลก พื้นป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ พื้นที่สงวนชีวมณฑลป่าสแกราช และอุทยานธรณีโลกงานมหกรรมศิลปะนานาชาติ การจัดงานการแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกเลื่อนมาจัดในปีนี้ระหว่างวันที่ เก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดขึ้นที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่ อำเภอเมือง และอำเภอพิมาย คาดว่างานดังกล่าวนี้จะสร้างการตื่นตัวและการต่อยอดทุนพัฒนาศิลปะแขนงต่างๆ ในพื้นที่นครราชสีมาอย่างดี
โครงการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพพืชสวนโลก การจัดมหกรรมพืชสวนโลก พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จังหวัดนครราชสีมา นำโดยนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้ประชุมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากผ่านการรับรองก็จะส่งเรื่องเพื่อนำเสนอต่อครม.และเมื่อผ่านการรับรองจากครม.จึงจะนำเสนอขอเป็นเจ้าภาพจัดงานต่อคณะกรรมการพืชสวนโลกที่ต่างประเทศต่อไป
จับตาอุโมงค์ทางลอดบิ๊กซีและแยกประโดก กรมทางหลวงได้จัดทำแผนขอรับการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินรวม เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อก่อสร้างทางแยกต่างระดับ และทางลอดจำนวน สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ซึ่งรวมถึงจุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ ตัดถนนช้างเผือก ตัดถนนสิริราชธานี หรือแยกประโดกจังหวัดนครราชสีมา งบประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท และทางลอดจุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง ตัดทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ แยกนครราชสีมา หรือแยกบิ๊กซีจังหวัดนครราชสีมา งบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ธุรกิจเกี่ยวกับกัญชา เทรนด์ฮิตของปีนี้เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงสาธารณสุขปลดล็อกให้กัญชาเป็นพืชถูกกฎหมายเกือบทั้งต้น ยกเว้นบางส่วนที่มีสารเสพติด โดยประชาชนสามารถขออนุญาตจากหน่วยราชการในการนำกัญชาไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้ จนทำให้หลายคนมองว่ากัญชากลายเป็นเทรนด์มาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีร้านขายอาหารในโคราชนำใบกัญชามาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเมนูอาหารต่างๆ
สมาพันธ์สื่อมวลชนพันธมิตรนครราชสีมา เป็นหนึ่งส่วนในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบแรก ซึ่งถือเป็นผลกระทบที่รุนแรง โดยจัดโครงการ ตู้สื่อสร้างสุข ระดมข้าวสารอาหารแห้ง และน้ำดื่มแจกฟรี ให้กับประชาชนที่เดือดร้อน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเครือข่ายพันธมิตร ทั้งภาครัฐ เอกชน นักการเมือง กลุ่มศิลปิน และเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการนำสิ่งของมาเติมตู้สื่อสร้างสุข เพื่อแจกจ่ายไปยังประชาชน ทำให้สามารถบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงวิกฤตโควิดดังกล่าวไปได้ สมาพันธ์สื่อมวลชนพันธมิตรนครราชสีมา เป็นหนึ่งใน สี่สิบเจ็ด องค์กร ร่วมลงนามความร่วมมือในการสนับสนุนส่งเสริมโคราชเมืองไม้ซิตี้ สมาพันธ์สื่อมวลชนพันธมิตรนครราชสีมา เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่น ด้วยการตอบสนองความต้องการของคนท้องถิ่นอย่างแท้จริง